สวัสดีค่ะช่องพี่พิมพ์สตอรี่นะคะ ในวันนี้ยามสายค่ะก็มาแวะ ตรงท่าโพนะคะ ตรงท่าโพมีขนมเบื้อง แล้วก็นี่ค่ะ รสชานะคะเข้มข้นหวานอร่อย ตรง จะเลี้ยวเข้าไปตลาดล่างนะคะ มาจากวัดมณีแล้วเลี้ยวไปตลาดล่าง จะจอดตรงนี้ทุกวันค่ะก็วันนี้ก็มาแวะอุดหนุนน้องเขานะคะ ดูซิมีไม่มีผู้คนนะเงียบ เงียบนะคะ ยามเที่ยงๆอ๋อรถจราจรติดขัดเพราะว่าเขาทาสีทางม้าลายค่ะ เดี๋ยวโรงเรียนจะเปิด เวลาขี่มารถใหญ่ก็เบียดเราไปฝั่งนู้นเวลาเข้ามานะคะ อันนี้เป็นศาลเจ้าค่ะ ศาลหลักเมืองที่เขาว่าเป็นศาลหลักเมืองนะคะ จังหวัดลพบุรีนะคะ ก็ยังถกเถียงกันอยู่นะคะ ไม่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 ลงตัวนะคะ แต่เขาจะว่าศาลหลักเมืองจะอยู่ตรงศาลลูกศรค่ะ ตรงใกล้ๆบ้านวิชาเยนนะคะ นี่ไฟแดงค่ะก็รถโดยสารก็ต้องจอดอยู่อย่างนี้นะคะ จอดอยู่อย่างนี้
วันนี้สามสิบนะคะ
ลูกค้าเขาว่างอะ <chuckles> แม่ค้านั่งว่างช่วงกลางวันเนาะ
จ้ะ
เที่ยงเที่ยงก็จะได้เยอะ จะขายได้เยอะ
มันไม่แน่หรอกป้าการขายของเดี๋ยวนี้ตอบไม่ได้
ปากตอบไม่ได้
ตอบ
หยิบให้ไหมเนี่ยร่วงอันหนึ่ง
จ้ะ
โยน
ตอบไม่ได้เลยบทจะขายได้ก็ได้บทจะเงียบก็เงียบ
ตอบไม่ได้เลย ก็เงียบใช่ใกล้เปิดเทอม จะเที่ยงแล้วยังเงียบอยู่เลยเนาะ
เงียบ
ก็ยังมีผู้คนไปกราบไหว้นะคะศาลศาลเจ้าที่อยู่ตรงท่าโพนะคะท่าโพน้องเขาก็กาแฟสดด้านหลังก็มีนะคะ เข้าร่ม ตรงนี้ก็มีร้านผลไม้นะคะ ตรงแยกจะไปตลาดล่างนะคะ ถนนพี่พิมก็จะไปเส้นนี้ค่ะไปตลาดล่าง มาสายค่ะมาสาย ก็มาขอน้องเขาทำคลิป
มีจ้า
จอดตรงนี้ด้านนู้นจะเป็นวัดมณีค่ะ ทุกท่านวัดมณีนะคะ วัดมณีแล้วน้องเขาก็จะจอดขายกาแฟตรงนี้ประจำค่ะชาไข่มุกรสชาติใช้ได้อร่อยค่ะ ก็อุดหนุนน้องเขาประจำนะคะ เมื่อก่อนถ้ารถจะจอดอยู่ตรงนี้ค่ะ แต่ขยับ ขยับไปจอดข้างในนู่น ที่ว่าสะพานหนึ่งนะคะ วัดมณี สะพานหนึ่งวัดมณีนะคะ เลิกเรียนมาก็จะมาขึ้นรถตรงเนี้ยค่ะ แถวเนี้ยค่ะ ตอนเย็นสมัยที่เราเรียนนะคะ สมัยที่เราเป็นนักเรียน ดูสิจะเที่ยง ยังเงียบค่ะ มีแต่รถวิ่งผ่านไปมานะคะ โรงเรียนมันจะเปิดค่ะ เขาปิด ปิดจราจรในครึ่งทางนะคะ เพราะว่าทาสี ทาสีทางม้าลายค่ะ ก็พี่พิมพ์มาเปิดร้านสายหน่อยนะคะ ยิ้มอยู่ยิ้มในใจไหมคะ บอกยิ้มในใจ
ในใจอยู่ค่ะ
แม่ค้าคนสวย ต้องทำใจนะคะ ขายแม่ค้าขนมเบื้องก็บอกว่าต้องทำใจนะคะ ค้าขาย เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ค่ะ ก็ต้องเฝ้า เฝ้าไปนะคะ เฝ้า เฝ้าเพื่อ เก็บเล็กเก็บน้อยไป <chuckles> อืม
วันนี้ไม่ค่อยร้อนบอกกับแม่สิ
วันนี้ไม่ค่อยร้อนใช่ไหม?
แต่ก็บอกไว้ก่อน
บอกไม่ค่อยร้อนดีแล้ว แต่อย่าให้ฝนลงมาใช่ไหม
มาอยู่แล้วค่ะ
เมื่อเช้าลงมาไหม?
เมื่อเช้าไม่ลงแต่ว่าบ่ายเนี้ยมีฝน
ทำท่า บ่ายนี้มีฝนนะ
ใช่
อันนี้อะไรอะ น้ำอะไรอะ?
ชาไทยค่ะ
ชาไทย แก้วเท่าไหร่?
ยี่สิบห้าบาทจ้ะ
ยี่สิบห้า บาท <chuckles> น่ากินนะ
ขอบคุณนะคะ
ชาไทย อ๋อ สั่งไว้ ขนุนเขาน่ากินนะจังเลย แม่ค้าคนสวย
ขอบคุณนะคะเห็นรถยังลูกเห็นรถหรือยังนู่นเห็นหรือยังคะ
มีน้ำลำไยด้วยนะคะเนี่ย เขาจะมีน้ำลำไย นี่จะแช่เย็นไว้ จะใส่ถังแช่ไว้ค่ะ เพื่อลดอุณหภูมินะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ก็จะขอลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกท่าน